ต้องผ่าน อินเวอร์เตอร์ใช่ไหมไอตัวที่เป็นแบบลูกโป่งอะใช่ไหม ถูกไหม
อืม
แต่ตัวนี้ไม่ต้องใช้ผ่านตรงนั้น ใช้ท่อเหมือนท่อเครื่องซักผ้าเหมือนไอ้ใสๆที่วงการแพทย์ใช้ใช้ได้เลย เพราะว่าผมเคยไปติดตั้งที่โรงพยาบาลจุฬามามันผ่านมันใช้ไม่ได้
แม่สอดก็มีเมื่อก่อน
ครับก็คือต่อออกมาเลย
อืม
ส่วนมากของแม่สอดจะเป็นใช้ระบบ evac อย่างนี้
อืม
ของแม่สอดเหมือนกับเขาต้องมีท่อแล้วก็
ใช่
ต่อแต่อันนี้ไม่ต้องเหรอ
ใช่ มีเหมือนกันครับก็ต้องมีท่อเหมือนกันแต่ไม่ต้องผ่านตัวที่เป็นถุงถุงลูกโป่งนั่นไง ตัวที่มันสามารถรีได้ทีไม่ต้องผ่านแล้วไม่ต้องผ่าน interface เออ interface ไม่ต้องใช้แล้ว ปกติจะมีเครื่องเครื่องมี interface ปรับอยู่ใช่ไหมไม่ต้องใช้ interface ตัวนั้นก็คือต่อตรงได้เลยแล้วก็สามารถหลีได้เลยสามารถจะปรับหลีตรงนี้คือแบบอยู่ในเคสเราอะปรับหลีตรงนี้ได้เลย
อืม
อันนี้ ตัวนี้กับตัวนี้หลักการเดียวกัน เพียงแต่ตัวนี้ใช้ใช้โดยตรงกับคน
นี่คล้ายๆว่าไว้สลับ manual
หมายถึงว่า
หมายว่าตั้งแค่ไว้เฉยๆถ้า ถ้า option เหลวไม่มาใช้ตัวนี้
อ๋อใช่
option เหลวอ่ะ
คือตัวนี้จะมีบอลวาล์วสำรองของเชื่อมเหลว
ที่เหลวเข้า
อ่า
ถ้าสมมติว่าไม่มาก็เข้าไลน์เหมือนเดิม
ใช่
แต่ถ้าสมมติว่าตรงนั้นหยุดอ่ะเราก็ใช้แทงตรงนี้
เดี๋ยวอธิบายต่อ
อ่า
เดี๋ยวรอให้มันร้อยปอนด์ก็ดูแค่นี้ ตอนนี้มันจะอยู่ที่ร้อยปอนด์